พระชายาเป็นสาวแกล้งใสซื่อ ตอนที่ สองถึงสี่ มาแล้วนะคะ ข้าน้อยเสี่ยวเทียนอ้ายเป็นลูกสาวของน้องชายท่านเจ้าแคว้นอวิ้นไห่ ทำท่าน่าสงสาร อ๋อ ที่แท้เป็นบุตรสาวของจวนเจ้าแคว้นอวิ้น วิ้นไหนี่เอง อืม ว้าว หล่อจัง นี่จะประคองฉันขึ้นมาใช่ไหม สุภาพบุรุษรูปหล่อยังทนไม่ได้ เดินผ่าน สาวน้อยบริสุทธิ์เหรอ ไม่นึกเลยว่านายแค่ไปจะไปลูบม้ากันน่ะ มารยาทของสาวน้อยบริสุทธิ์ยังพ่ายแพ้แก่ม้าตัวหนึ่งงั้นเหรอ อยู่นอกเมืองลั่วเฉิงแท้ๆ ยังจะยึดติดกับคนชั่วพวกนี้ได้เช่นไร อู้ฉางเหลือคนไว้กลุ่มหนึ่ง ที่ควรฆ่าก็ฆ่า ที่ควรลงโทษก็ลงโทษ ปราบปรามให้หมดสิ้น ครับ ขอรับท่านอ๋อง เดี๋ยวสิ ฉันอุตส่าห์แสดงให้นายดู แต่นายกลับเพิกเฉยเหรอ หนุ่มๆ นายเรียกร้องความสนใจจากฉันสำเร็จแล้ว แม่นางเซียว เจ้ามีแผนอะไรหลังจากผ่านภัยร้ายครั้งนี้ได้ ข้าได้ยินว่า ข้าได้ยินโจรป่าพูดว่า คุณหนูบ้านใหญ่ที่จวนข้าคิดทำร้ายข้า กลัวว่าข้าจะแย่งนางแต่งงานกับองค์รัชทายาท เกรงว่าข้ากลับไปบ้านได้อย่างปลอดภัย ชื่อเสียงก็คงด่างพร้อย อนาคตยากที่จะมีคนมาแต่งงานด้วย ชีวิตที่เหลือนี้คงได้แต่อุทิศตนให้กับศาสนา ให้กับพุทธศาสนา เฮ้อ ฉันยังรังเกียจการกระทำของตัวเองเลย เจ้าไม่คิดไปหาพี่สาวเพื่อขอความเป็นธรรมหรือ นางทำร้ายเจ้าจนน่าอนาถเช่นนี้ ถึงอย่างไรก็เป็นครอบครัวเดียวกัน เพื่อครอบครัวข้าเต็มใจยอมรับความน้อยเนื้อต่ำใจได้ คิดเสียว่าข้าไม่รู้ว่านางเป็น ข้าไม่รู้ว่านะว่าเป็นนาง ต้องขอต้องโทษที่ข้าโชคร้าย <laughs> รอฉัน รอให้ฉันกลับไปเถอะ จะค่อยๆคิดบัญชีกับหล่อน เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าจะไปส่งแม่นางกลับจวนเอง เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเจ้า หวังว่าต่อไปแม่นางจะแคล้วคลาดปลอดภัย เช่นนั้นก็ขอบคุณท่านอ๋องมาก ตกใจ อ่ะ เขาตาบอด ให้แม่นางเซียวนั่งรถม้าของข้านำม้ามาให้ข้าตัวหนึ่ง ไม่จำเป็นหรอก ข้าจะแย่งรถม้าท่านอ๋องได้เช่นไรล่ะ รถม้าคันใหญ่มาก เรานั่งเบียดกันก็ได้ แม่เจ้า ต่อให้ฉันจะใสซื่อขนาดนี้ก็ไม่สามารถปล่อยคนตาให้คนตาบอดขี่ม้าหรอกนะ ถ้าเขาล้มและใบหน้าเสียโฉมล่ะ <sighs> ขอบคุณท่านอ๋องมากที่ช่วยข้า ไม่ทราบท่านชื่ออะไรรึ วันหน้าข้าจะตอบแทนบุญคุณของท่าน ข้าคือเยี่ยนอ๋อง ไม่จำเป็นต้องตอบแทนบุญคุณหรอก อ๋อ เจ้าแห่งสงคราม เยี่ยนอ๋อง โอรสคนเล็กของราชวงศ์ ชาติที่แล้ว คุณตาอบรมสั่งสอนข้าให้สั่งสอนฉันให้เข้มแข็งสอนศิลปะป้องกันตัวเพื่อป้องกันตัวเอง ยังไม่ทันได้แต่งงานคุณตาก็จากไป หลังจากที่พ่อจากไปแม่ก็ล้มป่วย เวลาเหลือน้อยแล้ว แม่ก็หวังให้ฉันแต่งงานมีครอบครัว ผู้ชายคนนั้นไม่รู้วันที่บอกเขาบอกเลิกฉัน ฉันเพิ่งเสร็จจากงานศพของแม่ แต่ฉันไม่คิดที่จะพึ่งความเห็นอกเห็นใจจากบล็อกเกอร์คนนี้หรอก ฉันไม่มีศักดิ์ศรีพอ นึกไม่ถึงเลยว่าชาว่าจะได้เกิดใหม่อีกชาติ คุณตา พ่อคะแม่คะ หนูจะต้องมีชีวิตต่อไปให้ดี จะมีชีวิตที่แตกต่างจากเดิม หลับ จวนเจ้าครองแคว้นอวิ้นไห เรือนเล็ก ถูกโจรป่าลักพาตัวไป ได้เช่นไร เป็นตายอย่างไรก็ไม่รู้งั้นหรือ หากอ้ายอ้ายเป็นอะไรไปข้าก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว ไม่ได้ รอต่อไปไม่ได้แล้ว ฟ้าก็เริ่มมืด ไอ้อ้ายอยู่ข้างนอกต้องเป็นอันตราย ข้าจะจ้างคนไปตามหานาง และจะตบรางวัลให้อย่างงาม อาสะใภ้ใจเย็นก่อนเจ้าค่ะ น้องสามเป็นคนใจ เป็นคนดีฟ้าย่อมคุ้มครอง จะต้องไม่เป็นไรอย่างแน่นอน อาสะใภ้อย่าโทษข้าไม่ที่ไม่เห็นแก่หน้าเจ้าเลยนะ ใครอยากให้ลูกสาวเจ้ามาแย่งชิงกับข้าล่ะ ต่อไปข้าก็คือฉายาองค์รัชทายาทและจะเป็นคุณหนูสุดที่รักของจวนเจ้าแคว้น เซียนอะเซียนเทียนอ้าย ลูกสาวชั้นต่ำคิดจะกลับมาหรือฝันไปเถอะ ท่านแม่ ท่านพี่ ข้ากลับมาแล้ว อะไรนะ ตอนที่สาม ท่านพี่กลับมาแล้ว องค์ชายเยี่ยนอ๋องช่วยนางไว้ ท่านพี่เป็นคนดี ฟ้าย่อมคุ้มครองเป็นบุญของท่านพี่จริงๆ ขอบคุณองค์ชายเยี่ยนอ๋องที่ช่วยลูกสาวข้าน้อย ข้าน้อยซาบซึ้งใจยิ่งนัก เชิญท่านอ๋องเข้าไปดื่ม น้ำชาในจวนก่อนขอรับ เซียวปิน เซียวปิน บิดาของเซียวเทียนอ้าย ขนมหวาน ข้าหิวแทบแย่ ท่านส่งข้ากลับบ้านก็ทาน ด้วยกันสักชิ้นสิ ลูกรักของแม่ เจ้าทำ เจ้าต้องลำบาก ตรากตรำมามาก ร้องไห้ออกมาเลยลูก น้ำตาข้าจะไหลก็เพราะสำลักนี่แหละ ทำให้ท่านอ๋องต้อง คบคั้นแล้ว ภรรยาของข้าน้อย เป็นคนตรงไปตรงมา เพราะ เป็นเพราะนางห่วงใยลูกสาว ทำให้ท่านอ๋องต้องรอ ไม่เป็นไร ขอบคุณ องค์ชายเยี่ยนอ๋องสมกับที่เป็นเทพปกป้องต้าเยี่ยนของเรา วันนี้ฉุกละหก เงินในกล่องนี้เดิมทีเตรียมไว้จ้างคนไปหาลูกสาวของข้าน้อย ขอมอบให้ท่านเยี่ยนอ๋องทั้งหมดเลยเจ้าค่ะ ถือว่าเป็นสินน้ำใจก่อน สินน้ำใจก่อนค่ะ วันหลังจะเตรียมของตอบแทนอย่างเป็นทางการแก่ท่านอีกครั้งเจ้าค่ะ กินอย่างบ้าคลั่ง เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นมิควรค่าแก่การเอ่ยถึงเลย นางไม่เป็นอะไร แต่ก็คงตกใจไม่น้อย พวกท่านตามหมอมาตรวจร่างกายนางหน่อยเถอะ ข้าไม่รบกวนพวกท่านที่ได้พบกันพร้อมหน้าแล้ว ขอตัวก่อน วันหลังหากมีโอกาสไว้พบกันใหม่ นอกจวน ท่านอ๋อง นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นคนมอบเงินให้ท่านตรงๆเลยนะขอรับ แม่เจ้า ตั๋วเงินแสนตำลึง ในเมืองลั่วเฉินยังมีครอบครัวที่น่าสนใจเช่นนี้อยู่หรือ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมนางถึงกลับมาได้ พวกโจรไปไหน ทำไมเยี่ยนอ๋องถึงช่วยนางเอาไว้ได้ เออ ท่านพี่ยืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่หรอ เปลี่ยนสีหน้าทันที ได้ยินว่าน้องเทียนอ้ายถูกโจรลักพาตัว พี่ พี่เป็นห่วงน้องเทียนอ้ายจึงตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าโดยเฉพาะ ฮึ รสชาติคุ้นๆสูตรคุ้นๆ โกหกเก่งจริงๆ เพี้ยเด้งออกมา ได้สิ ถึงเวลาที่ฉันจะแสดงทักษะการแสดงที่แท้จริงแล้ว มีแต่ท่านพี่ที่ห่วงใยข้า ข้านึกว่าจะไม่ได้พบท่านพี่อีกแล้ว ตอนที่ข้าไร้คนช่วยเหลือ ในใจข้าก็คิดถึงแต่ท่าน พี่ ท่านพี่เข้าใจข้าจริงๆ รู้ว่าคนที่ข้าคิดถึงที่สุดคือก็คือท่าน พี่ท่านมาเยี่ยมข้าโดยเฉพาะข้าซาบซึ้งยิ่งนัก พี่ก็ห่วงใยเจ้าตลอด พี่ไม่สบายใจเลย ได้เห็นเจ้าปลอดภัยกับตาตัวเองแล้ว พี่ก็รู้สึกสบายใจ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองน้องพี่กลับมาอย่างปลอดภัย วันหน้าเจ้าต้องมีความสุข ท่านพี่คงไม่วางใจแน่ ที่ข้าปลอดภัยกลับมา ตำแหน่งพระชายารัชทายาทก็มีตัวเลือกเพิ่มอีก ท่านพี่จะอยู่นิ่งอย่างสบายใจได้หรือ เออ ทำไมถึงรู้สึกหนาวเช่นนี้ ทำไมน้องพี่พูดเช่นนี้ พี่ไม่เคยคิดเลย เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ นางหมายความว่าอะไร หรือนะ หรือว่านางจะรู้อะไรมา วันนี้ไม่รบรบกวนพวกเจ้าที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวแล้ว ข้าขอตัวก่อน เจ้าค่ะท่านพี่เดินดีๆนะเจ้าคะ ข้าตกใจไม่น้อย ต่อไปหากได้เครื่องประดับลายหงส์ของท่านมาปลอบใจก็คงจะดี ข้ารอท่านพี่อยู่นะ ฝากไว้ก่อนเถอะ ฮึ นี่แค่คิดดอกเบี้ยเท่านั้น ต่อไปฉันจะฉันค่อยคิดบัญชีกับเธอ นี่เป็นการตรวจชีพจรด้วยเหรอ เส้นไหมในตำนานเหรอ จะตรวจได้จริงหรือเปล่านะ การเต้นของเส้นไหมอ่อน ดูซิว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้าง อะ ฮูหยิน คุณหนูอยากทานอะไรก็ให้นางทานให้เยอะหน่อย ทำให้นางพอใจ ข้าน้อยจนปัญญาแล้วจริงๆ อะไรนะ หรือว่าลูกสาวของข้านาง ให้ตายสิ เหมือนว่าฉันจะสร้างปัญหาซะแล้ว ตอนที่สี่ ข่าวด่วนข่าวด่วน มีข่าวมาบอก ท่านหมอได้ตรวจอาการคุณหนูรองของเจ้าครองแคว้นอิ่นไห่ สุขภาพอ่อนแออาการหนัก คงมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน คนที่อายุไม่ยืน พลังงานเต็มร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่ได้นอนเต็มอิ่ม นางมาเสี่ยวก็มีชีวิตชีวาขึ้นมา ได้ยินว่าสมัยโบราณมีผู้ชายหล่อๆเยอะแยะ ต่อไปฉันจะย่ำยีผู้ชายไม่สิ มันจะเป็นวันที่ดี จะคุยเรื่องราวความรัก อะแฮ่ม ไม่ได้ ตอนนี้ฉันเป็นกุลสตรีใสซื่อบริสุทธิ์ของตระกูลสูงศักดิ์ต้องรักษาบุคลิกนี้ให้ดี ต้องอ่อนแอและสงวนท่าที กลับสงวนท่าที สงวนท่าที ให้ตายสิ จะกินมื้อเช้าก็มีอาหารเต็มโต๊ะ ถูกสาวใช้จ้องเขม็ง ใช้ตะเกียบคีบได้แค่คำสองคำ ยังชิมได้ยังชิมได้ไม่รู้รสเลย ยังต้องกินอย่างเรียบร้อยอีก ทานมากไปจะทำลายกระเพาะ อย่าตามใจปากสิเจ้าคะ คุณหนู วันนี้ตามใจปากไม่ดีต่อสุขภาพ อีกเดี๋ยวไปเดินย่อยอาหารที่สวนดอกไม้กันนะเจ้าคะ อาหารอันโอชะของข้า ข้ายังกินไม่อิ่มท้อง ข้ายังกินได้อีก อย่าทิ้งขว้างอาหารสิ ไม่นะ เป็นกุลสตรีสูงศักดิ์ช่างยากเย็นจริงๆ ใครก็ได้ช่วยข้าด้วย ลูกแม่เพิ่งกินได้นิดเดียวเอง อย่าเพิ่งรีบออกจากบ้านสิ โอ้ มีแต่แม่ที่รักและเอ็นดูลูก นี่มัน ลูกแม่เป็นเพราะแม่ไม่ดีเอง สุขภาพเจ้าจึงไม่แข็งแรง เดิมทีอยากให้ฮูหยินเฒ่าเชิญ เชิญใต้เฒ่าจางหมอหลวงมาดูอาการเจ้า แต่นึกไม่ถึงเลย ตอนนี้ได้แต่หายาแพงๆมาบำรุงร่างกายเจ้า แต่ยาพวกนี้ค่อนข้างขมและกลืนยากหน่อย ท่านแม่ก็แค่ยาขมเท่านั้น ลูกจะทำลายความตั้งใจของท่านแม่ได้เช่นไรเจ้าคะ เป็นยาแพงๆทั้งนั้น ชาติที่แล้วฝึกศิลปะป้องกันตัว ได้ยาบำรุงพวกนี้ร่างกายจึงฟื้นฟูขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ชะงัก เหมือนว่าจะกินทีเดียวเยอะไปหน่อย อ้ายอ้าย เจ้าเป็นเช่นไรบ้าง เด็กๆรีบตามหมอหลวงมาเร็ว ยังดีๆอยู่เลย ทำไมอาการถึงแย่ลงได้ล่ะ ไม่ได้การแล้ว ข้าจะไปขอร้องพี่ใหญ่เข้าวัง เชิญใต้เท้าจางแห่งสำนักหมอหลวงมาดูอาการ เช้านี้ท่านแม่กระทบข้าแบบแปลกๆ บอกว่าข้ารักลูกแบบผิดๆ ข้าบอกเจ้าตั้งนานแล้วว่าหาว่าให้หางานทำ แต่เจ้าไม่เชื่อข้า ตอนนี้ใครๆก็ไม่รักอ้ายอ้าย เจ้าไม่สืบทอดฐานันดรใครจะเห็นเจ้าอยู่ในสายตาล่ะ เจ้าไม่มีสิทธิ์มาดูถูกอนุของเจ้าแคว้น สะใภ้บ้านไหนพูดจากับสามีเช่นนี้ หลังหลักสามเชื่อฟังสี่จะสี่จรรยาตระกูลเซิ่นของเจ้าไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนมารึ หากเขาสืบทอดฐานันดรจะแต่งงานกับลูกพ่อค้าไร้การอบรมสั่งสอนอย่างเจ้ารึ เสียงนี้ดูเหมือนจะเป็นฮูหยินเฒ่าของจวนเจ้าแคว้นย่าของฉันเหรอ ท่านแม่พูดถูกแล้ว เป็นความผิดของข้าเองเจ้าค่ะ ขอท่านแม่โปรดให้ความเมตตาเชิญท่านหมอหลวงจางมาดูอาการของอ้ายอ้ายด้วยเถิด เด็กคนนี้อ่อน เด็กคนนี้ขี้อ้อนเกินไปเพราะถูกพวกเจ้าตามใจ ดูเทียน ดูเทียนหลานสิ เป็นลูกสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่จู้จี้จุกจิกเหมือนเทียนอ้าย อีกอย่างหมอหลวงจางเป็นหัวหน้าสำนักบรรหมอหลวงดูแลข้ารับใช้ฮ่องเต้และบรรดาสนมต่างๆ พวกเจ้าเป็นใครแค่ปากเปล่า คิดจะเชิญเขามาได้รึ ย่าลำเอียงมากเลยค่ะ ยายแก่คนนี้น่ารังเกียจจริงๆ ว่าฉัน ว่าฉันก็พอแล้ว นึกไม่ถึงเลยว่าจะว่าพ่อแม่ฉันด้วย คิดว่าฉันกินยาบำรุงไปแล้วจะจัดการไม่ได้หรือไง ท่านย่าพูดถูกต้องเจ้าค่ะ ลูกไม่ ลูกยังไม่ตายเสียหน่อย เหตุใดต้องเอะอะโวยวายโวยวายใหญ่โตด้วย พระชายาเป็นสาวแกล้งใสซื่อ โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนนี้มี ยี่สิบแปด ตอนนะคะ สามารถเข้าไปอ่านกันได้ในแอป Manga Toon ก่อนเลยนะคะ